นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โกสัจฉัง ภยโต ทิสวา วิริยารัมภัญจะ เขมะโต อารัฏฐวิริยาโหถะ เอสาพุทธานุสาสนีติ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาในมรรคข้อที่ 6 คือ สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ อันเป็นหนทางที่จะยังสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นวัฏทุกข์ พบสุขอันเกษม เพื่อประดับสติปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญราศีของท่านสาธุชนทั้งหลาย จนกว่าจะยุติลงด้วยเวลา ดำเนินความตามพุทธภาษิตคำว่า สัมมาวายามะ แปลว่า ความเพียรชอบ คือพยายามในทางที่ถูก ความเพียรชอบจัดเป็นคุณธรรมสำคัญอย่างยิ่งประการหนึ่ง เป็นคุณธรรมที่ศาสดาทุกศาสนายกย่อง นักปราชญ์ทั้งปวงสรรเสริญ คำว่า วายามะ กับวิริยะ มีความหมายอย่างเดียวกัน ต่างแต่พยัญชนะเท่านั้น ในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้า พระสาวก และนักปราชญ์ทั้งหลาย ได้สรรเสริญความเพียรไว้มาก ดังพระพุทธพจน์ในขุททกนิกายจริยาปิฎก ที่ยกขึ้นเป็นอุเทศในเบื้องต้นนั้นว่า โกสัจฉัง ภยโต ทิสวา เป็นต้น แปลความได้ว่า ท่านทั้งหลายเห็นความเกียจคร้านเป็นภัย เห็นความเพียรเป็นธรรมเกษม คือปลอดภัยแล้ว จงเป็นผู้มีความเพียรสม่ำเสมอเถิด นี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คำว่าความเกียจคร้านเป็นภัยนั้น เป็นความจริงอย่างยิ่ง เพราะเป็นบ่อเกิดแห่งหายนะนานาประการ บรรดาสิ่งที่น่ากลัวและควรขับออกไปจากตัวของบุคคล ผู้หวังความเจริญแก่ชีวิตนั้น ความเกียจคร้านควรละเป็นสิ่งแรก ส่วนความเพียรเป็นธรรมเกษม คือปลอดภัย เช่น ปลอดภัยจากความล่มจม เสื่อมเสียต่ำทราม ความเพียรเป็นเกราะ เป็นที่พึ่ง เป็นธรรมช่วยส่งเสริมยกฐานะของคนต่ำต้อยให้สูงศักดิ์ ยกคนเลวให้เป็นคนดี หนุนคนผู้บกพร่องทางสติปัญญาให้สมบูรณ์ขึ้น พระพุทธเจ้าทรงเตือนให้เป็นผู้มีความเพียรสม่ำเสมอ เรียกเป็นหัวข้อธรรมว่า วิริยารัมภะ แปลตามตัวว่า ปรารภความเพียร คือนึกถึงความเพียร จดจ่ออยู่ในการกระทำความเพียร ไม่เปิดโอกาสให้ความเกียจคร้านเข้ามาได้ จะทำอะไรก็ทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่จืดจางเร็ว มีความอดทนในการทำ อดทนรอคอยผล มีความมั่นใจว่าเมื่อทำดีแล้วย่อมจะมีผลดี ไม่เป็นคนใจร้อนด่วนได้ ความเพียรที่สม่ำเสมอเช่นนั้น ย่อมมีผลจริงและมีผลยั่งยืน งานที่ทำด้วยความเพียรย่อมไม่ไร้ผล มีผู้ทูลถามว่า บุคคลจะล่วงความทุกข์ได้อย่างไร พระบรมศาสดาตรัสตอบว่า บุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ตัวอย่างเช่น ความทุกข์เพราะความยากจน ล่วงพ้นได้ด้วยความเพียรในการทำการทำงาน ขยันทำมาหากินในทางสุจริต ความทุกข์เพราะความโง่เขลา ล่วงพ้นได้ด้วยความเพียร ในการศึกษาเล่าเรียน แสวงหาวิชาความรู้ เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ไม่รู้จักหยุด ในการแสวงหาความรู้นั้น บัณฑิตรู้สึกตนเสมือนว่าจะไม่แก่ไม่ตาย ในการรีบทำความดี บัณฑิตย่อมรู้สึกตนเสมือนจะมีชีวิตอยู่เพียงวันเดียว คือรีบทำดังพุทธโอวาทที่ว่า ควรรีบทำความเพียรในวันนี้ทีเดียว ใครจะรู้ได้ว่าความตายจะมาถึงในวันพรุ่งนี้หรือไม่ ความทุกข์เพราะถูกกิเลสเบียดเบียน บุคคลย่อมสามารถพ้นเสียได้ด้วยการรู้จักควบคุมตนเอง และความอดกลั้นอันจัดเป็นตปะธรรม คือความเพียรเป็นเครื่องเผาผลาญให้เหือดแห้ง ความทุกข์ในสังสารวัฏบุคคลย่อมล่วงพ้นเสียได้ด้วยความเพียรพยายามในการปฏิบัติธรรม ผู้มีความเพียรชื่อว่ามีชีวิตไม่เสียเปล่า ส่วนผู้อยู่อย่างเกียจคร้านชื่อว่าทำชีวิตให้เป็นหมัน คือทำตนให้เป็นภาระหนักแก่คนอื่น บางคนมีความเพียรบ้างเหมือนกัน แต่ความเพียรเลวเต็มทีที่พระพุทธเจ้าท่านทรงเรียกว่า หีนวิริโย คือเพียรแบบไฟไหม้ฟาง คือลุกขึ้นวูบหนึ่งแล้วดับไป พบอุปสรรคเข้าก็ท้อถอยง่าย เหมือนไฟเชื้ออ่อนถูกลมพัดหน่อยหนึ่งก็ดับ ความเพียรที่สรรเสริญนั้นต้องเป็นความเพียรมั่น พบอุปสรรคก็ไม่ท้อถอย เมื่อเห็นว่าทิศทางนั้นถูกแล้ว ก็บากบั่นอย่างมั่นคง เรื่องพระมหาชนกที่ท่านกล่าวไว้ในคัมภีร์ชาดก เป็นตัวอย่างอันดีของผู้มีความเพียรพยายาม คือท่านถือความเพียรเป็นหน้าที่ที่จะต้องทำ แม้ว่าอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรที่ไม่เห็นฝั่ง ท่านก็ยังว่ายต่อไป ตราบที่ยังมีกำลังอยู่ จนเวลาล่วงไปถึง7 วัน 7 คืน ด้วยถือคติว่า เป็นคนควรพยายามเรื่อยไปจนกว่าจะสำเร็จผลที่มุ่งหมาย จนกระทั่งนางมณีเมขลา เทพธิดาประจำสมุทรมาช่วยอุ้มขึ้นฝั่ง ต่อมาได้เป็นกษัตริย์ครองเมือง ส่วนคนอื่นๆได้จมลงสู่ก้นมหาสมุทรทั้งหมด ด้วยเหตุเพราะ เห็นมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ ก็พากันท้อใจ ละทิ้งความเพียรเสีย เรื่องพระมหาชนกโพธิสัตว์นี้เป็นแบบอย่างที่ดีในการประกอบความเพียร คนที่มีความเพียรที่ไม่ย่อท้อ ต่อให้มีอุปสรรคมากมายหรือยิ่งใหญ่เพียงใด ย่อมประสบผลสำเร็จได้ คนที่ท้อถอยเสียตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มพยายามนั้น ไม่มีทางประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ได้ เหมือนคนที่ยอมตายในมหาสมุทรโดยที่ยังไม่ทันได้ลองว่ายน้ำเลย ความเพียรชอบนอกจากจะทำให้ประสบความสำเร็จแล้ว ยังมีคุณช่วยทำลายความทุกข์ความวิตกกังวลให้หมดไป เพราะคนที่ประกอบความเพียรย่อมสนุกอยู่กับการได้ลงมือทำกิจต่างๆ อยู่ตลอดเวลา จึงไม่เหลือเวลาสำหรับทุกข์ร้อน หรือวิตกกังวลกับเรื่องอื่น ตรงข้ามคนที่ขี้เกียจไม่มีความเพียร มักตกเป็นทาสของความคิดวิตกได้ง่าย เพราะมีเวลาว่างมากเกินไป จึงเปิดโอกาสให้ความคิดฟุ้งซ่านต่างเข้าครอบงำได้ง่าย ในมัคควิภังคสูตร พระองค์ได้ทรงแสดงหัวข้อแห่งความเพียรชอบไว้4ประการ เรียกว่าประธานสี่ ได้แก่ 1. เพียรละวางบาปอกุศลที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น 2. เพียรละบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้หมดไป 3. เพียรให้กุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น 4. เพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้ดำรงอยู่และเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ประธานคือความเพียรทั้งสี่มีอธิบายดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 เพียรละบาปอกุศลที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น บาปอกุศลคือความชั่วความทุจริต กล่าวโดยส่วนภายในคือสิ่งที่ทำให้เศร้าหมอง เช่น ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความริษยา ความพยาบาท เป็นต้น สิ่งเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นในจิตหรือเกิดขึ้นกับจิต ย่อมทำจิตให้เศร้าหมองเสียปกติภาพของตน เพราะปกติภาพของจิตคือความสะอาดผ่องแผ้วที่เรียกว่าประภัสสร กล่าวโดยโทษที่ตามมาภายหลัง บาปอกุศลย่อมให้ผลเป็นทุกข์ เป็นความเดือดร้อนแก่ผู้กระทำเอง และผู้ร่วมในการกระทำ ให้ผลเป็นความเศร้าหมองแก่จิต ทุกครั้งที่บาปอกุศลเกิดขึ้น เมื่อระลึกถึงบาปอกุศลที่ตนทำในภายหลัง จิตก็เศร้าหมองอีก เศร้าหมองทุกครั้งที่ระลึกถึง เป็นความทุกข์อันยืดเยื้อไปตลอดชีวิต ตรงกันข้ามกับบุญกุศล ซึ่งโดยสภาพแล้วช่วยชำระโซ่ทรวงดวงจิตให้ผ่องแผ้ว ภายหลังเมื่อระลึกถึงกุศลกรรมของตนครั้งใด ก็มีความสุขใจเป็นความสุขอันยืดเยื้อไปตลอดชีวิตเหมือนกัน บาปอกุศลนอกจากให้ความเศร้าหมองแก่ดวงจิตแล้ว ยังทำให้ชื่อเสียงวงศกุลเศร้าหมองอีกด้วย ดังนั้นท่านจึงควรระวังบาปอกุศลอย่าให้เกิดขึ้นในใจ ด้วยวิธีป้องกัน4อย่างคือ 1. ระวังป้องกันบาปด้วยการดำเนินชีวิตตามหลักศีลธรรมทางศาสนา เคารพในจารีตประเพณีที่ดีงาม เคารพกฎหมายบ้านเมือง เชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ในเรื่องบาปบุญคุณโทษมามาก อันนี้เรียกว่าปาติโมกขสังวร 2. ระวังป้องกันบาปด้วยการมีสติ ระวังทวารทั้งหกคือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ มิให้เกิดความกำหนัดพอใจหรือโทมนัส เสียใจในเมื่อได้เห็นรูป ฟังเสียง ดมกลิ่น ลิ้มรส ถูกต้องโผฏฐัพพะ และรู้อารมณ์ พยายามรักษาใจให้เป็นกลาง โดยไว้ด้วยมีสติรู้เท่าทัน ไม่เผลอสติ อันนี้เรียกว่าสติสังวร 3. ระวังป้องกันบาปด้วยญาณคือความรู้ ได้แก่ความรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของบาป อย่างนี้เรียกว่าญาณสังวร 4. ระวังป้องกันบาปด้วยความอดทน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความอดทนต่ออารมณ์ที่มายั่วยวนให้โลภ ให้โกรธ ให้หลง ท่านเรียกความอดทนชนิดนี้ว่า ตีติกขาขันติ จัดเป็นตปะธรรม สมตามพระพุทธโอวาทในโอวาทปาติโมกข์ว่า ขันตีปรมังตะโป ตีติกขา ขันติคือความอดทนต่ออารมณ์ที่มายั่วยวนให้โลภ ให้โกรธ ให้หลง เป็นตปะอย่างยิ่ง ตปะคือคุณเครื่องเผาผลาญบาปให้เหือดหาย ความระวังกีดกันบาปด้วยความอดทนดังกล่าวมา ท่านเรียกว่าขันติสังวร 5. ระวังป้องกันบาปด้วยความเพียร กล่าวคือเพียรระวังบาปที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น อย่างนี้เรียกว่าวิริยะสังวร ข้อที่ 2 เพียรละบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว ในการละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว บุคคลผู้ปฏิบัติหวังความสุขความสงบแก่ตน ต้องเว้นสิ่งที่ควรเว้น และทำตามคำแนะนำพร่ำสอนของบัณฑิต มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ตัวอย่างเช่น บาปคือความคิดในทางเบียดเบียนผู้อื่น เกิดขึ้นในใจแล้ว บุคคลผู้นั้นต้องสำนึกรู้ว่าบัดนี้บาปชนิดนี้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา บาปนี้เป็นโทษแก่จิตใจ มีผลเป็นความทุกข์ความเดือดร้อน เราต้องเว้นการสมาคมกับบุคคลผู้พอใจในการเบียดเบียน เว้นการอ่านการฟังหรือการดูสิ่งอันยั่วยุให้พอใจในการเบียดเบียน แล้วหมั่นเจริญเมตตากรุณาในบุคคลและสัตว์ต่างๆ โดยน้อมนึกอยู่เสมอว่า เรารักสุขเกลียดทุกข์ฉันใด คนอื่นสัตว์อื่นก็รักสุขเกลียดทุกข์ฉันนั้น จึงไม่ควรเบียดเบียนกัน แผ่เมตตากรุณาให้แก่กัน คือมีความปรารถนาดีต่อกัน และช่วยเหลือเกื้อกูลแก่กัน ในการทำอย่างนี้ทำให้ใจเป็นสุข ทำให้หน้าตาเบิกบานแจ่มใส การเพียรละบาปหรือความชั่วที่มีอยู่ในใจ จึงเป็นคุณสมบัติของบุคคลผู้รักดี ผู้ก้าวหน้าในชีวิต ทั้งชีวิตส่วนตัวและส่วนที่เกี่ยวข้องกับสังคม ตามความเป็นจริงแล้ว คนเราทุกคนย่อมต้องเคยทำความชั่ว หรือสิ่งที่เป็นบาปมาบ้างไม่มากก็น้อย นั้นเป็นธรรมดาของสามัญชน แต่คนที่รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นความชั่ว หรือความผิดแล้วพยายามกลับตัวเลิกการกระทำอย่างนั้นเสีย จัดเป็นบุคคลที่น่านับถือ การพยายามละความชั่วจึงเป็นการกิจอันหนึ่งของมนุษย์ที่ดี ข้อที่ 3 เพียรให้กุศลที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น คุณข้อนี้หมายถึงการเพียรทำความดีเริ่มต้นต้องให้กุศลจิตเกิดขึ้นบ่อยๆ เมื่อกุศลจิตเกิดขึ้นแล้วในเรื่องใดอย่ารีรอให้รีบทำความดีในเรื่องนั้นทันที เพราะถ้ารีรอกุศลจิตย่อมเสื่อมไป อกุศลจิตเกิดขึ้นมาแทนที่ กุศลจิตที่เกิดขึ้นแล้วย่อมทิ้งร่องรอยของมันไว้ทุกครั้ง อกุศลจิตก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผู้ฉลาดควรละอกุศลจิต ให้โอกาสแก่กุศลจิต เมื่อกุศลจิตเกิดบ่อยๆ และทำความดีบ่อยๆ ย่อมกลายเป็นความเคยชินในทางดี ความเคยชินในทางดีนั้นเมื่อมากเข้ากลายเป็นอุปนิสัย บุคคลมีอุปนิสัยอย่างใดอนาคตของเขาย่อมเป็นเช่นนั้น ด้วยเหตุนี้ผู้สร้างความเคยชินในทางเลว อุปนิสัยเลว อนาคตก็เลว ผู้สร้างความเคยชินที่ดี อุปนิสัยดี อนาคตก็สดใสรุ่งเรือง ไม่มีใครสามารถให้ใครรุ่งเรืองได้เท่ากับตัวของตัวเองทำให้แก่ตน ไม่มีใครทำให้ใครเสื่อมได้เท่ากับตนทำให้แก่ตนเอง เมื่อตนทำลายตนเองหาสิ่งป้องกันได้ยาก เมื่อผู้อื่นคิดทำลายตนเองยังคิดป้องกันได้ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง และบ้านเมืองยังช่วยอารักขาได้ แต่เมื่อตนทำลายตนด้วยการกระทำของตนใครเล่าจะสามารถป้องกัน ข้อที่ 4 เพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้ว คุณข้อนี้หมายถึงการเพียรรักษาความดีที่ตนทำให้เกิดขึ้นแล้วให้ดำรงอยู่ และให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เปรียบด้วยผู้มุ่งสะสมทรัพย์ภายนอกย่อมต้องอุดรูรั่วแห่งทรัพย์ที่ไม่บังเกิดประโยชน์ เช่น อบายมุขมีการพนันเป็นต้นเสียก่อน แล้วใช้ความหมั่นเพียรในการหาทรัพย์ เมื่อได้มาแล้วแบ่งเป็นส่วนๆ บริโภคใช้สอยบ้าง สงเคราะห์ญาติบ้าง ทำบุญบ้าง เก็บไว้สร้างอนาคตบ้าง สะสมไว้เพื่อบำบัดทุกข์อันเกิดขึ้นเป็นครั้งคราว เช่นคราวป่วยไข้เป็นต้นบ้าง ผู้สั่งสมบุญกุศลหรือความดีก็ฉันนั้น ต้องปิดรูรั่วคือทางเสื่อมแห่งความดีเสียก่อน สิ่งใดทำให้คุณธรรมเสื่อมลงพึงเว้นสิ่งนั้น ไม่ดูหมิ่นความชั่วหรือบาปกรรมว่าน้อยนิด เพราะมันอาจพอกพูนมากขึ้นได้ตามวันเวลาที่ล่วงไป ในด้านทรัพย์สินกล่าวกันว่าการแสวงหาทรัพย์สิน หรือการทำให้ทรัพย์สินเกิดขึ้นนั้น ง่ายกว่าการรักษาทรัพย์สิน ส่วนการทำให้ทรัพย์สินเสื่อมไปนั้น ถ้ามีความตั้งใจแล้ว สามารถทำให้กองทรัพย์มหึมาเสื่อมสิ้นไปในวันเดียว ในทำนองเดียวกัน การสร้างคุณความดีง่ายกว่าการรักษาความดี ส่วนการทำลายคุณความดีนั้น ถ้ามีความตั้งใจแล้ว สามารถทำลายความดีที่สั่งสมมาด้วยความยากลำบากเป็นร้อยปี ให้เสื่อมสิ้นภายในวันเดียว ผู้รักษาคุณความดีให้มั่นคง ต้องประกอบด้วยคุณสมบัติคือเป็นผู้ไม่ประมาท ไม่วางใจว่าเรื่องร้ายจะไม่บังเกิดขึ้น ต้องนึกอยู่เสมอว่าความดีเป็นสิ่งที่น่าทำ น่าถนอม น่าปลูกฝัง ความดีเป็นสิ่งที่หวานใจ นึกถึงแล้วรื่นรมย์ มีความสุขไม่จืดจาง ผู้ใหญ่ต้องอบรมเด็กให้เป็นคนรักความดี หนีความชั่ว กลัวความผิด คิดทำประโยชน์ตนและชาติบ้านเมือง ชีวิตที่มีประโยชน์จึงจะเป็นชีวิตที่สมบูรณ์ รวมความว่า ความเพียรชอบในการตั้งตัว คือความเพียรในการงานที่สุจริต และความเพียรในการละความชั่ว ประพฤติความดี รักษาความดีให้ยั่งยืนนั้น เป็นองค์มรรคข้อหนึ่ง มีอานุภาพในการกำจัดทุกข์ นำไปสู่ความเจริญ ทั้งในชีวิตส่วนตัว สังคม ประเทศชาติ และเป็นมรรคไปสู่ความดับทุกข์ในสังสารวัฏ คือนิพพาน ผู้หวังความเจริญแก่ตน สังคม ประเทศชาติ จงเป็นผู้ไม่ประมาทเถิด ดังแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา เทศนาวสาเน ในกาลเป็นที่จบลงแห่งพระธรรมเทศนา รัตนตยานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย จงอำนวยพรให้สาธุชนทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญ ตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้